อยู่ในเนื้อหาของม.ปลายมันคือชื่อเรื่องว่าเซต แต่อันเนี้ยครูเปรมใช้คำว่า basic ก็คือเด็กประถมก็เรียนได้ ง่ายๆเลยก็คือเรื่องนี้ครับถูกสอนอยู่ในระดับประถมปลายของสิงคโปร์ อ่ะทุกคนมาดูครับเขาบอกว่าในห้องเรียนป .6/A เนี่ยมีเด็กทั้งหมด40 คน 40 คนเนี่ยแต่ละคนเล่นกีฬาดังต่อไปนี้25 คนเล่นฟุตบอล18 คนเล่นแบดมินตัน10 คนเล่นทั้งฟุตบอลและแบดมินตัน แนวการถามเขาก็จะถามอยู่ประมาณได้3ข้อเนี่ย หนึ่งมีกี่คนครับที่เล่นฟุตบอลอย่างเดียว มีกี่คนครับที่เล่นแบดมินตันอย่างเดียวและมีกี่คนครับที่ไม่เล่นกีฬาทั้งสองเลย ง่ายๆคำถามคือ25คนเล่นฟุตบอล18คนเล่นแบดมินตันแค่25บวก18ก็ปาไปแล้ว43คนจริงไหม แต่ครูเบมบอกว่าทั้งห้องมีแค่40คนนี่ แสดงว่าโจทย์ครูเบมผิดหรือถูกครูเบมยังถูกอยู่นะโจทย์ถูกเขาไม่ได้บอกนี่ครับว่า25คนเนี่ยที่เล่นฟุตบอลอาจจะไปเล่นแบดมินตันทั้งคู่ก็ได้นี่1คนสมมุติครูเบมเป็นคนที่เล่นทั้งฟุตบอลและแบดมินตันนะ ครูเบมอยู่ใน10คนนี้ไหม ครูเบมอยู่ในนี้ไหม ก็เล่นทั้งฟุตบอลและแบดมินตันอาจจะอยู่ในกลุ่มเล่นฟุตบอลก็ได้ อยู่ในนี้ไหม ดังนั้นเรื่องนี้ครับถ้าจะให้ง่ายที่สุดไม่มีวิธีทำวาดรูปแล้วเติมข้อมูลให้ถูก ง่ายๆหนูจินตนาการถึงวงกลมหนึ่งวงดูนะอธิบายช้าๆนะครับ ครูเบมบอกว่าในวงกลมหนึ่งวงวงเนี้ย คือคนที่เล่นฟุตบอล ก็คือถ้า มีหนึ่งคนเล่นฟุตบอล เนี่ยจะต้องมีทั้งหมด25คนยืนอยู่ในวงกลมวงเนี้ย โอเคไหมก็คือ25คนที่เล่นฟุตบอลคำถามต่อไป18คนเล่นแบดมินตันก็ต้องมีอีกหนึ่งวงจริงไหม แต่มันมีที่เล่นทั้งสอง ง่ายๆวาดอย่างนี้ครับจำไว้เลยครับจะต้องวาดอย่างนี้ครับ ครูเบมถามถ้าครูเบมยืนอยู่ตรงเนี้ยอาจจะช้านะ แบดมินตัน ถ้าครูเบมยืนอยู่ตรงนี้ ครูเบมอยู่ในทั้งวงฟุตบอลและอยู่ในทั้งวงแบดมินตันไหม แสดงว่าครูเบมเล่นทั้งสอง ทันไหมแล้วถ้าครูเบมยืนอยู่แค่ตรงนี้ ซีกฟุตบอลแต่ครูเบมได้อยู่ในวงแบดมินตันไหม ครูเบมจะเล่นแค่ฟุตบอลอย่างเดียว แล้วคำถามคือครูเบมวาดขึ้นไปอีกเป็นกรอบขึ้นมา ถ้าครูเบมยืนนอกอะครับ ก็ไม่ได้เล่นทั้งฟุตบอลและแบดมินตันง่ายมากหลักการคือให้ลูกเติมจากคนที่เล่นทั้งสองอย่างก่อน มันจะง่าย แสดงว่าครูเบมมี10คนที่เล่นทั้งฟุตบอลและแบดมินตันครูเบมควรเติมเลข10ไปไว้ตรงไหน ตรงกลางนี่ไงครับ10คนเล่นทั้งฟุตบอลและแบดมินตัน เข้าใจไหม ข้อนี้ครูเปรมบอกเลยวาดรูปอย่างเดียวจบ แล้วตีความจากรูปให้ได้ คำถามคือ ไอ้ลูกฟุตบอลเนี่ยไอ้กลมๆหนึ่งเนี่ย จะต้องมีคนทั้งหมดกี่คน ไม่ใช่ใจเย็นๆทั้งอันนะ ทั้งอันต้องมี25ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่า25คนเล่นฟุตบอลเฮ้ยอันนี้10คนปาไปแล้วอ่ะงั้นตรงนี้จะต้องเป็นเลขอะไร15เพราะทั้งวงมันจะต้องรวมกันแล้วมี25ชัดไหม ชัดนะเคลียร์นะ นี่ไงครับเล่นฟุตบอล25คนต่อไปแบดมินตันต้องมี18คนวงทั้งวงเนี้ยจะต้องมี18คน ปาไปแล้ว10เหลือ เห็นไหม เติมข้อมูลให้ถูกนะคำถามถามว่าตอนนี้มีเด็กอยู่ในกลุ่มเนี้ยกี่คนแล้วบวกกัน15บวก10 25บวก8 33คนแต่ทั้งห้องมีอยู่ อีก7คนมันหายไปไหน ไม่ได้เล่นเลยแสดงว่าไม่ได้อยู่ในวงนี้เลยไง แสดงว่า7คนลอยลำอยู่ข้างนอกครับ เห็นไหม จบ ถ้าลูกวาดแล้วลูกลงข้อมูลได้แบบนี้ลูกทำเสร็จแล้วครับวิธีทำลูกเสร็จแล้วครับ ดูมาตีความกัน มาตีความกัน ครูเปรมจิ้มตรงไหนทุกคนต้องบอกครูเปรมว่าเด็กคนนี้เล่นกีฬาอะไร และเล่นอย่างเดียวหรือเล่นสองอย่างหรือไม่เล่นเลย ไม่เล่นเลย เล่นทั้งสองทั้งฟุตบอลและ แบดมินตัน เล่นแต่ฟุตบอลเพียงอย่างเดียวเพราะมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในซีกของแบดมินตัน เล่นแต่แบดมินตันแต่เล่นฟุตบอลไหม งั้นทุกคนตอบคำถามได้แล้วเห็นปะ มันง่ายโจทย์สอบเข้าเรื่องนี้มันง่ายแต่ถ้าทุกคนวาดรูปนี้ได้จบ ถ้าพี่ม.ปลายมาดูคลิปนี้พี่เขาจะรู้เลยว่าแผนภาพที่ครูเปรมวาดเนี่ยมันชื่อว่าแผนภาพเวนออยเลอร์แต่พวกเราอยู่ประถม ยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นเราจะเรียนอีกทีคือตอนม.4 โอเคไหมครับเรื่องนี้เราจะเรียนอีกทีตอนม.4 นะแต่เรารู้ basic ของมันไปก่อน ไม่ยากดังนั้นคำถามถามว่ามีกี่คนที่เล่นฟุตบอลเพียงอย่างเดียวทุกคนตอบอะไรครับ จบครับมี15คนที่เล่นครับ เห็นไหมครับแค่วาดรูปก็ตอบได้แล้ว มีกี่คนครับที่เล่นแบดมินตันเพียงอย่างเดียว8คนเก่งมากครับ มีกี่คนไม่เล่นกีฬาอะไรเลย จบครับแล้วทุกคนจะทำข้อสอบข้อนี้ได้